อ๋อ อ่ะอ่ะเหลือเหลือที่ว่างให้เขามาที่นึงก่อน
กดแค่ตัวเดียวหรอค่ะ เอาโทมะเข้าดูจิ แบบนี้เหมือนไม่มีที่ให้เขามา
ฮ่อฮ่ออ๋อ
เอาแฟนเขามาด้วยสิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้โตะแน่นอนอีโตะ
โอเคโอเคโอเค
新しい友達を見つけに行こう。
สุ่มเลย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 
อ่ะ เป็นที่ให้พี่ Ayato โอนี่จัง มา
เอาฉีฉี
อืม เราเลือกเลือกถูกแล้วใช่ป่ะ กดกดได้เลยใช่ป่ะ
มาแล้วรอนี้ จัดเลยพี่ กดเลย
ให้ให้ทุกคนเดาก่อนว่าสิบ
ได้เลย
สิบโลแล้วตัวอะไรจะออกมา
กดเลยเลย
อืม อะไรจะออกมา อะไรจะออกมา
กาหมิง Ayato สิบโรออกเลย สิบโรและชิโนบุ Ayato แน่
อืม โคเด็ก
อิโตะ
อ่ะ โอเค ก็ถือว่าโกโลมา
เข็มขัดสั้น
อืม คาดไม่ถึงเลย
นี้กาโร่วันพันแมน
อืม
อ่าวโกโร่เฉยห้าร้อยห้าสิบห้า
Ayato มาหาเราเถอะ อืม
เฮโซ ยังก่อน
อืม ห้าสิบห้าอากิระก็ติดตามนะซิริจะอ่านคอมเมนต์นะคะ
ออกมาเถอะมีทั้งน้องสาวพ่อบ้านก็อยู่มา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  อยากหาไรหวานหวานกิน
อืม
มาขอพรกดเจ้เอ๋
สองม่วงแต่ว่า
สาธุ
อะไรอ่ะ เขาคือใครอ่ะ อ๋อ ดาบใหญ่อ่ะ Ayato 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 อืม อืม
แอดไรโยต้าดีของหวานสามารถทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้ ชิโนบุ
อืม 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 อืม
ได้ยังครับซิส
ยัง
ของดีซาระ
เอ๊ะมันมาตู้นี้ด้วยเหรอ
สลิมโชกุนมาห้าร้อยห้าสิบห้า
เขามาบ้านคามิสโตะทำไมอะ
ซาร่าออกแล้วกดเจเอได้เลย
เจเอมีแล้ว ตอนนี้เหรอมีมีมีเจเอละ
สลิมมาเอง ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
เรารู้ว่าเรากดตู้นี้นะ
ซาระก็คนอัศนีนะ
มัน อ๋อ เขาบอกว่า
สงสัยมาส่งจดหมาย
อืม เออช่างแม่งไม่อ่านละปะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะอ่านหน่อยอ่านหน่อย อันนี้จะเป็นอันนี้นะแล้วก็อาจจะได้ตัวนี้ตัวนี้สี่ดาว
หรือว่าซาระกับโทมะ ฉันก็คนอัศนี คิราระต้องมาละมาส่งผู้ชาย ก็คน inazuma มันก็มาหมดสิ แอดเลแล้วโทรมาหายไปตู้หลักห้าห้าห้า เหวอเลยใครไม่รู้เคาะประตูเปิดมาไม่เจอใคร
อืม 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 เรียกที่รักหรือเปล่าครับถึงมา <laughs> กดติดตามนะสิริจะอ่านคอมเมนต์นะคะ
แอดไรโอต้าผีหลอกวิญญาณหลอน ยก inazuma ละ ก็คนอินาซึมะปกติ
ก็คนอินาซึมะ ใช่ใช่ปกติ
แอดมานะชัยตันเจริญโทมะบอกงานยุ่งห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
ผมติดตามแล้วนะห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม โอเคโอเค สิริคงบัก
อยากได้ยาเอะ นักสืบมาหาคนหาย แอดน้ำที่ไม่มีรสชาติไม่กลัวแล้วกลัวแต่จะเศร้า
อ้าว ไม่ได้นับเลยอะกิโลแล้วอะสามสิบหรือเปล่า
แอดเลงานยุ่งกับเทพห้าห้าห้า
อืม
สามสิบแล้วนะ สี่สิบถึงห้าสิบ
ทำไมเขาให้หนังสือเรามาอ่านเยอะจังวะ Ayato อยากมีในไอเดียมาเถอะ มารับถึงบ้านเลยนะ Ayato นี่เราส่ง
匠は宝を言う。
น้องสาวมารับถึงที่เลยนะเนี่ย หนังสือเรียน
หนังสือเรียนวิชาเหลี่ยม ใบโคโคมิหรือเปล่า
เออใช่
ความรู้ต้องแน่นเวลาอยู่กับเขาห้าห้าห้า
ใช่ใช่ความรู้ต้องแน่นต้องเป๊ะ ใช่ตู้ใหม่มาแล้ว คินิดมีแล้ว ไรเดนมีแล้ว
ต้องเอาชานมมาล่อป้าห้าร้อยห้าสิบห้า
คินิดกับไรเดนช่วยเลือกหน่อยค่ะไม่รู้เหมือนกัน
ขอให้หลุด
ขอให้ได้มิสกิถ้าหลุดอะนะ เอ๊ะ มันไม่ได้ดิ
คินิดไม่มีดาบ
ช่างมัน
อาวุธออกช่ำช่ำรับมือคนเหลี่ยมเราต้องเหลี่ยมกว่าห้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 า
เดี๋ยวก็เอาเคย่ามารับซะเลย
แอดเอ็มคินิดเลย แอดเอ็มเปิดกาหมิงครับ
เล่นตัวจังอะฮะเราอะฮะอืม
แอดเอ็มเอาตัวอวยงับ
ถูกต้องต้องตัวอวย
พี่ของบอกเดียวเลี้ยงชานมรอบนี้ทอง
อืม
แอดเอ็มเจ็บใจหอสอเข้าแล้วหรอ
ใช่เข้าแล้วค่ะ
ลึกจัด ทองม้วนค่ายหมีลึกอยู่แล้ว
เขาส่ง
พ่อบ้าน
พ่อบ้านมามามาบอกข่าวก่อนว่าจะมาแล้ว <laughs> มโนไปเรื่อย
แอดมาม่วงความคิดดีค่ะ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบสาม
รอบรอบรอบนี้ใช่ไหมที่เขาจะมา รอบนี้ใช่ไหม
เจ้าบ้านทั้งมีพ่อบ้านคู่กันกัน มั้ง อย่าหลุดอย่าหลุดสองทอง
สวัสดีมาเอามาลุทองแล้วทองแล้ว
พี่โตโตฉีฉีโตจงมามา
เออน้องโยซีเจ็ดแล้ว
โคตรลึก อ้า ทามายา ยอย หับ
น้องโยซีเจ็ดแล้วอะ
ไม่หนา เรียบร้อย วอด
เบิ้ลเบิ้ล
ทองอีกตัว
เบิ้ลเบิ้ล
เมนฉัน
บอกแล้วว่ามันมีโอกาสหลุดในตู้แล้ว
หย่อย ไม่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  ไม่ สมหย่อยเข้าผิดบ้าน
น้องโย
สี่ เจ็ด บอกไปใครจะเชื่อหลุดเรทได้น้องโย
น้องโยจะมาไม่ได้นะลูก ไม่ได้เอาน้องโยมารับเหรอลูกน้องโย น้องโยลูกแม่ น้องโยมาแล้วนะน้องโยน้องโยมาอีก น้องโยลูกแม่
刀はお茶と同じく、丁寧に味わってこそ
เอ่ยห้าร้อยห้าสิบห้า
本来の趣がわかるもの。
สี่เจ็ดแล้วอะคือเด่นคือ
น้องน้อยใจ
อืม คือคือเปิดเพราะไว้น้องโยอยู่แล้วน้องโยลูกรักของแม่แต่แบบน้องโย มาผิดตู้นะลูก <laughs> เปิด Ayato ด้วยน้องโย
อายากะไม่เรียกคุณพี่ชายมาอ้า ถูกคนแต่ผิดเวลา
แล้วคือตัวอื่นไม่ได้เปิดเลยนะเราเปิดน้องโยสี่หกตัวแรกที่เรา
ตึง น้องโยอย่าขี้เล่นแบบนี้ห้าสิบห้า
ตัวอื่นไม่มีสี่หกแล้วนะมีแค่ตอนนี้มีแค่ที่ตั้งใจเปิดอ่ะมีแค่มาวิกากับน้องโยเองพอน้องโยคืออวยอวยมากอวยแต่แรกแต่แบบ
มาทำไม แอดเลใช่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 
สี่เจ็ด
ทำไมโยทำงี้อ่ะ
เสียใจอ่ะหลุดเลทเป็นตัวอื่นไม่ได้หรอ เสียใจจริงอ่ะคือแบบเนี่ยตัวอื่นอ่ะไม่ได้เปิดไอ้นี่เลยนะ เป็นอาวุธก็ได้เนี่ยตัวอื่นอ่ะเนี่ยไม่เปิดเลยเนี่ยโอ้ยอันนี้หลุดเลท ตัวอื่นไม่ได้เปิดเลยนะมีเปิด เปิดลูกรัก ตัวเดียวเลยแต่แบบ รักรักมากอะดูดูพรสวรรค์อัพแบบอัพสุด <laughs> ป่ะสิบโลท้ายแล้วมั้งเนี่ย ใช่มันคือเมนเราเมนโยอิมิยะเมน
ได้เจเอแล้วนะครับยี่สิบโรอี
เจ๊เอมีละจ้า
ใช้อายาย่าแก้ขัดไปก่อน
อือหือ
ดีใจโยงนะ ห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า
หลุดเป็นตัวอื่นก็ได้แต่หลุดเป็นน้องโยคือแบบว่าเสียใจว่ะ
กลับไปเล่น ไอ ดี กาบเหมือนเดิม เติมเพิ่มไหมค่ะ ห้าสิบห้า
ไม่เติมแล้ว Ayato ไม่มาโมโห
แอดคาโอเมาแย้มอยากได้ร่างเจ
ไม่มาก็ไม่ต้องมาแล้วโอ้ยมันมันเหมือนไม่ได้อะไรอ่ะพอเติมน้องโยได้น้องโยอ่ะ
อย่างน้อยก็มีการันตีตู้นี้
โอ้โห เปิดคาซึฮะแม่งโมโห
เก็บไปลุยตู้สุเมรูต่อ
ตู้รวม
ตู้อะไรคะ
ตู้รวม เปิดหา Ayato เอ้ย Ayato มันส่งโทมะมาต้องให้น้องโยมามาทุกคนแล้วน้องโยคือแบบเป็นตัวเดียวที่มี สี่หก แล้วคือแบบ
หาโตะได้โย
เราสุดท้ายปะ
ทำไมหนูไม่มีตู้แบบพี่หรอคะ
นี่ไงมาแล้วนะนี่ไง อันที่เป็นรูปประตู อันนั่นแหละ
ไม่มีชิโนบุ
ยี่สิบเจ็ด
แอดเอ็นเล่นเซิร์ฟยูหรือเมกานเปล่า
คริสตัล ใช่เล่นเซิร์ฟไหน
刀は技を支え、
ไม่มีได้ยังไงอย่าบอกนะว่าเล่นเซิร์ฟเมกา
匠は宝を有す。
เรามาดูกันว่าได้ตัวอะไรบ้าง
เพื่อนผมกด Ayato แต่ได้อิโตโตะเหมือนกันได้อยู่ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ถ้ามันเป็นตัวอื่นมันจะไม่เสียใจเลยด้วย
อยากได้เฮนโซมาก
แต่แบบ อ้าว มันจ้าซะเหลือเกิน
ว้าว
ฟ้าสีครามสดใสอันนี้เขียวอือเลย ชิโนบุ ชิโนบุสี่สาม ซาระเอ้า
หมีรู้ว่ามี ซี หก แล้วเลยจัดให้อีกหนึ่ง
ซาระโอ้โหสวยงาม หมดยังเนี่ย เออหลุดได้เลยโยสี่เจ็ดอ้าว my god เครียดอันเครียด แล้วตัวอื่นก็ไม่มามีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมน้องโย
ตอนเย็นนี้เพิ่งกดโคโคมิ สิบโลแปดทอง
ประวัติดูประวัติดูประวัติก่อนโอเค ห้าห้าอันนี้ห้านะอีกทีนะอีกทีนะห้า สิบ สิบห้าใช่ปะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า
ที่เผลอไปพี่
สามสิบ สามห้า นะ
ดีเคิร์ฟ
สวัสดีลัมมี่ค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้กดเลยกำลังจะเริ่มกด ขนาดสั้นมันบอกอ่าน มีคนส่งเครื่องรางให้ด้วยหูยขอบคุณนะคะ
ทำไมประวัติปรารถนาผมไม่มี
นานเกินไปป่ะแล้วค่อยกลับมาเล่นอ่ะ หกเดือนใช่ป่ะ ขอบคุณหนึ่งอุ้มใจให้กำลังใจนะคะ ว้ายทุกคน มีกำลังใจแล้วโอเค ไป อ้าวแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่นะสามสิบเท่าไหร่นะ สามสิบห้าสามเจ็ด
Let's go ประวัติสุ่มเก็บได้หกเดือนครับ
อันนี้เท่าไหร่สี่สิบ ถวายชานมสิบแก้ว
สามสิบเจ็ดปะ
เอออันนี้เท่าไหร่สี่สิบเจ็ดเหรอ
เก็บได้แค่หกเดือนหลังหกเดือนมันจะหาย เฮ้ยทองมาเลยอะ สุดสุดอะ
ม่วงไม่ใช่เหรอ หรือเรามองผิด
หยอกหยอก
อืม
ม่วงพี่ คว้าแสงดาว ม่วง
ชิโนบุซีอะไรเราก็ไม่รู้ ห้าสิบแล้วใช่ไหมห้าสิบเจ็ด อือหือ
โยมาตอนสามสิบแปด
โอ้ยมี ของเครื่องรางเต็มเลย
เลยหน้าตนับสามสิบเจ็ด ตั้งแต่เล่นจนเลิกเล่นชิโนบุผมไม่ซีซีเลย
ตามไปว่ายิ่งค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ โอ้โห ชาว inazuma ขอบคุณโมอ่าของขวัญด้วยนะคะ ออกยากออกเย็นเหลือเกินนะพ่อหนุ่มฮะคิดว่าหล่อมากนักเหรอฮะฮะคิดว่าหล่อมากแล้วเหรอใช่หล่อหล่อมากเราถึงเปิด <laughs> ใช่คิดว่าหล่อมากเหรอใช่เขาหล่อมากเราเลยเปิดเขารักเขา
หล่อมาก
ถึงได้เติมขนาดนี้เถอะเอ้ย ใจหายใจคว่ำ
ทั้งหล่อทั้งลึกเลยครับ จังหวะนี้
ใช่ รอดู double ทอง
เบามาก
สาธุขอให้ได้ทีเถอะ
แต่หล่อ
double ทองนะ
สีดาวก็ inazuma หมดเลยหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะต้องอ่านรายละเอียดนะตู้ไม่ได้อ่านเลยอะ แต่ก็เท่าที่ออกก็มีมีมีสีดาวของ inazuma หมดเลยนะ ได้ทั้งเฮโซ ได้ทั้งคุคิชิโนบุ แล้วก็เนี่ยเพิ่งได้น้องคิราระเมื่อกี้ เติมกัน อืม เติม สี่สี่พันกว่ามั้ง
ใช่ สีดาว inazuma หมดเลย
เออ ต้องเนี่ยกดดูรายละเอียดตรงนี้แล้วก็อ่านอ่านเงื่อนไขดู ว่าได้อะไรบ้าง เยอะเกินอะ เออ เยอะเกิน นี่ปะนี่ไงสีดาว คุคิชินาบุเฮโซโกโรโทมะ เออ ได้หมดละ แล้วก็เดอะบวยสีดาว ดาบ อาวุธมากมายไก่กอง
โปรดอ่านเพื่อนประโยชน์ของตัวท่านเอง
นะ เนี่ย ประมาณนี้ เท่าไหร่แล้วอะกิโลแล้วอะเอาไม่ได้นับเลย <laughs> เบิ้ลปะ เอาละเบิ้ลนะ
เบิ้ล มาแล้ว ไม่ต้องลุ้นการันตี เหมือนจะลุ้น เบิ้ลเลยแงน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 
あなたのことはたびたび綾香から聞いています。しかし、公務が忙しかったこともあり、なかなかお会いできませんでした。神里家当主、kamisatoayato。以後お見知りおきを。
เบิ้ล กดดาบเลย
มาสักทีนะ พ่อหนุ่ม พอแล้ว <laughs> ไม่กดแล้ว
ดาบต่อพี่ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่เอาดาบไม่เอา มา ทำไมไม่ตกใจเพราะมีการันตี
หาของอัพอีกแล้ว ประเด็นคือแพทหน้าสเกิร์ตก็จะมา
ใช่ รอสเกิร์กแล้ว
ดาบสวยนะ
ไม่เอา
ดาบหล่อมาก